แต่ก็เหมือนแปลงนี้ครับ แปลงที่เรายืนอยู่ที่เนี่ยก็ใช้แรงดันประมาณ 1 บาร์นะครับสปริงเกอร์ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพ 100%แต่สามารถใช้งานได้แล้วก็ เรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของการปรับแรงดันเนี่ยตัวสปริงเกอร์นี่ก็ยังทำงานอยู่นะครับแม้จะแรงดันไม่ถึง 1.5 บาร์ก็ตาม แล้วก็รัศมีของตัววงน้ำทั้ง 206 PC แล้วก็ตัว 205 เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแต่ต่างกันแค่ฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับ ตัว 205 เนี่ยที่เป็นหัวสีฟ้าๆของเราที่เป็นตัว 200 ลิตรนะครับตัวนั้นก็จะให้ปริมาณน้ำที่มากกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถทำงานที่แรงดัน 1 บาร์ได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยคือตัวนี้จะให้ปริมาณน้ำที่เท่ากันทั้งแปลง หมายถึงว่ามันจะกระจายตัวปริมาณน้ำได้ดีกว่าในแปลงนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของปริมาณน้ำการให้น้ำเนี่ยที่น้อยกว่าทำให้ไม่ต้องใช้ท่อที่ใหญ่มาก นะครับคือท่อเล็กๆอาจจะแปลงเนี้ย400 ต้นเนี่ยใช้ท่อประมาณสักออกมาประมาณ 4 นิ้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้ นะครับ ส่วนตัว 205 เนี่ยซึ่งมันมีความคุ้นเคยแล้วก็ความง่ายในการใช้งานนะครับก็คือตัวด้วยหนึ่งก็คือด้วยตัวราคาเองมันก็ไม่ได้สูงเท่ากับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของตัวฟังก์ชันการมดหรืออะไรพวกนี้ครับก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเป็นลักษณะยกใบพัดขึ้นลงนะครับถ้าทำงานก็ยกใบพัดขึ้น ถ้าเวลาหยุดทำงานก็ปิดใบพัดลงนะครับ